ฝึกโยคะกันแต่ที่บ้านวันนี้เป็น โยคะผ่อนคลายคลายปวดเมื่อยกันนะคะ หายใจเข้ายกสองแขนประกบขึ้นด้านบน เดี๋ยวเราจะทำปราณกันนิดนึงนะคะ หายใจออกค่อยๆลดมือลงตรงกลางนะคะ หายใจเข้าขึ้น อันนี้คือปราณบัวตูมบัวบานนะคะ ลมหายใจออก พนมมือไว้กลางหน้าอกนะคะ เริ่มนะคะ หายใจเข้า วาดแขนสองข้างพนมสูง หายใจออก เอามือมาไว้กึ่งกลางหน้าอก หายใจเข้า วาดแขนพนมสูง อาจจะหลับตาช่วยก็ได้นะคะ หายใจออก ค่อยๆเลื่อนมือมาไว้ที่กึ่งกลางหน้าอกค่ะ หายใจเข้า พนมสูง หายใจสบายๆ พร้อมกับการเคลื่อนไหวค่ะ หายใจออก ค่อยๆเลื่อนมือมาไว้กึ่งกลางหน้าอกค่ะ หายใจเข้า พนมสูง หายใจออก เลื่อนมือมาไว้กึ่งกลางหน้าอก เข้า ออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า รับรู้ที่การเคลื่อนไหวนะคะ หายใจออก พนมมือไว้กึ่งกลางหน้าอกค่ะ แล้วค่อยๆลดมือลงค่ะ ทำสมาธิเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะคะทุกคน ประสานมือไว้ด้านหลังนะคะ แล้วเปิดอกยืดตัวตรง เดี๋ยวจะหันข้างให้ดูนะ ขอห้าลมหายใจลึกๆยาวๆ มือวางไว้ติดพื้นได้ค่ะ แอนหน้าอกขึ้นค่ะพี่ดา ใครชอบเล่นคอมท่านี้จะช่วย ยืดหลังกันนะ ใครที่นั่งหลังโก่งห่อไหล่ท่านี้จะช่วยได้ ขอสักห้ารอบลมหายใจค่ะ คลายค่ะ ทีนี้ใครปวดสะบักบ่อยๆ ประสานมือค่ะ เรายืดแขนไปด้านหน้าค่ะ เวลาเรายืดยืดแขนไปด้านหน้า แล้วยืดสะบักไปด้านหน้านะ ยืดเส้นนี้ ไปให้สุด กล้ามเนื้อตรงนี้พยายามยืดไปด้านหน้าด้วยนะ ใครเล่นคอมนานๆชอบ ชอบโก่งหลังทำงาน พนักงานออฟฟิศต่างๆ คอบ่าไหล่จะมีปัญหานะ ลองท่านี้ดูนะคะ ค้างไว้ห้าลมหายใจค่ะ นั่งหลังตรงนะ ไม่งอ ไม่โก่งหลังนะ สานมือไว้ หายใจเข้า ยืดสะบักไปด้านหน้าได้มากที่สุด โค้งหลังไปด้านหน้าด้วย ค้างไว้ห้ารอบลมหายใจค่ะ หลับตาลงได้ ผ่อนคลายก็ได้ค่ะ ไหวแค่ไหนแค่นั้นนะ ไม่ต้องเกร็งตึงมากนะ สาม สี่ ห้า คลาย ทีนี้เราจะบิดกันนะคะ มือซ้ายวางที่เข่าขวา แล้ววาดมือขวา ขยุ้มมือเป็นรูปถ้วยไว้ด้านหลัง หายใจออกบิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ เน้นผ่อนคลายสบายๆนะ ลมหายใจเหมือนกัน ค้างไว้ห้ารอบลมหายใจ บิดเท่าที่ไหวนะ เอาเท่าที่รู้สึกยืด กลับมาค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกคลายค่ะ เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดู มือขวาวางไว้ที่เข่าซ้าย วาดมือซ้ายไปที่ ด้านหลังเหมือนเดิม ขยุ้มมือเป็นรูปถ้วยไว้ค่ะ ยืดลำตัวขึ้น หายใจออกบิด ตามหัวไหล่ซ้ายไว้ค่ะ ห้ารอบลมหายใจค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ คลายค่ะ หายใจเข้าวาดมือสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ พลิกหงายมือแล้วยืดขึ้นค่ะ ยืดขึ้นหาเพดานค่ะ หายใจออกคลายค่ะ หายใจเข้าวาดมือขึ้นเหนือศีรษะ ประสานมือแล้วพลิกหงายขึ้นหาเพดาน ให้รู้สึกว่ากระดูกสันหลังเรายืดขึ้นนะ หายใจออกสบาย ขออีกสองรอบค่ะ หายใจเข้าวาดมือขึ้นเหนือศีรษะ พลิกหงายมือขึ้นหาเพดาน หายใจออกคลาย หายใจเข้าวาดมือขึ้นเหนือศีรษะ ประสานมือแล้วแหงนมือขึ้นหาเพดาน หายใจออกคลาย วางมือขวาไว้ใกล้หัวเข่าขวา ขยุ้มมือเป็นรูปถ้วยก็ได้ค่ะ เพราะเราจะเอียงไปทางด้านขวานะ เอามือขวาไว้ใกล้ไข่ขวา เข่าขวา แล้วเหยียดแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน แล้วก็เถิบมือขวาไปให้ไกล ค่อยเปิดอกขึ้นนะ วางศอกลงได้วางค่ะ พยายามให้หูแนบต้นแขนให้มากที่สุด ตามองขึ้นหาเพดาน ค้างไว้ห้ารอบลมหายใจเช่นกัน สโลว์ดาวน์แล้วนะ จะค้างท่านานหน่อยนะ อีกสองรอบลมหายใจค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ สลับข้างค่ะ วางมือซ้ายไว้ใกล้หัวเข่าซ้ายค่ะ แล้วเหยียดแขนขวาขึ้นหาเพดาน แล้วเดินมือไป ข้างลำตัว วางศอกได้วาง หูขวาใกล้ต้นแขนขวาไว้ค่ะ บิดลำตัวส่งขึ้นหาเพดานนะ ค้างไว้สาม ห้ารอบลมหายใจนะ กลับมาค่ะ กางแขนออก หายใจเข้า หายใจเข้ากางแขนออก หายใจออกเอียงมือ เอียงไปทางซ้ายค่ะ มือซ้าย ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบระวางศอกลง เหยียดแขนขวาขึ้นให้ตรงนะคะ เพื่อให้ไม่ให้ตัวคว่ำนะ เปิดหน้าอกขวาขึ้นหาเพดาน ข้างนี้ตึงมาก ศอกไม่ติดพื้นไม่เป็นไร เอาเท่าที่ไหวค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา หายใจออกเอียงไปทางด้านขวาค่ะ ส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน ยืดสี่ข้างค่ะ แล้ว วาง ศอกขวาลงที่พื้น เหยียดแขนซ้าย ข้ามใบหูไป ยกหน้าอกขึ้น หาเพดาน หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกบิดลำตัวเอาแขน ขวาคาดหัวเข่าซ้าย ระวังแขนซ้ายไว้ด้านหลังค่ะ บิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ กางแขนสองข้างออก หายใจออกบิดลำตัว เอาแขน เอาแขนขวา เอ้ยเอาแขนซ้ายขัดหัวเข่าขวา แล้วแขนขวาวางไว้ ด้านหลังลำตัวค่ะ บิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ ขวาไปค่ะ ค้างไว้ ห้ารอบลมหายใจ เข้ากลับมาตรงกลางค่ะ หมุนปลายนิ้วมือไปที่หน้าห้องนะคะ หมุนปลายหัวไหล่ ไปด้านหลัง หายใจเข้าเปิดสะโพกขึ้นหาเพดาน ไม่หลับตาไม่อ้าปาก กดคางชิดอกไว้นะคะสำหรับใครมีปัญหา เรื่องกระดูกคอเนาะแต่ถ้าใครไม่มีปัญหาทิ้งศีรษะลงไปด้านหลังได้เลยค่ะ หายใจเข้า กลับลำตัวขึ้นมาค่ะ แล้ว วางมืออยู่ในท่าคานค่ะกางนิ้วมือทั้งสิบอยู่ นิ้วมืออยู่ใต้หัวไหล่หัวเข่าอยู่ใต้สะโพกค่ะ เราจะยืดคลายกล้ามเนื้อหลังและแขนกันนะคะหายใจเข้า ทิ้งท้องลงแอนหลังแค่แอนคาวค่ะไม่ห่อหลังนะ เชิดหน้าขึ้นหาเพดาน หายใจออกเขมวท้องโกงหลังเก็บคางชิดอก ตามองที่สะดือค่ะ ราบหลังเท้าด้วยนะ หายใจเข้าทิ้งท้อง แอนหน้าอกขึ้นหาเพดาน หายใจออกเขมวท้องโกงหลังเก็บคางชิดอกค่ะ โกงหลังเยอะๆนะคะ หายใจเข้าแอนหลังเปิดหน้าอกเชิดหน้าขึ้นหาเพดาน หายใจออกโกงหลังเก็บคางชิดอก ตามองที่สะดือแล้วกลับมาตรงกลางค่ะ เท้าขวาบิดออกไปด้านขวาค่ะ เท้าขวา เท้าซ้ายบิดไปด้านหลังข้อ แล้วส่งขาขวา แล้ว เหยียดขาขวาแตะที่พื้นนะเอาปลายเท้าแตะนะแล้วเปิดหน้าอกขึ้นหาเพดาน ยืดลำตัวขึ้น งอเข่าซ้ายเดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะ งอ เข่าซ้าย แล้วเอื้อมมือขวาไปจับเอ้ยงอเข่าขวา แล้วเอามือจับปลายเท้าขวาค่ะ เตะปลายเท้าขึ้นหาเพดานเยอะๆนะ พักค่ะ กลับมาค่ะเดี๋ยวขออนุญาตทำ แบบ เดี๋ยวนะ หันอีกข้างหนึ่งให้ดูดีกว่าเท้าขวาขนานตรงกลางกับพื้นนะแล้วส่งแขนส่งขาขวาออกด้านข้างค่ะ แล้วส่งความรู้สึกไปที่ปลายนิ้วมือ ซ้ายค่ะ ดันลำตัวขึ้นหาเพดานเยอะๆ ไม่ต้องหมุนไปหมุนมาแบบเจนะจะไม่อยากให้ดูด้านหลังเฉยๆ แล้วงอเข่าขวาค่ะ เอ้ยงอเข่าซ้ายมือซ้ายเอื้อมจับมือขวาแล้วเตะขาซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะตามองพื้นตามองมือขวาไว้ค่ะ พักค่ะ วางเท้าลงค่ะ กลับลงมาสู่ท่าคานค่ะจิกเท้าสองข้างขึ้นค่ะ หายใจออกยกสะโพกขึ้นกดส้นเท้า กดหัวไหล่ห่างหู หรือใคร วางส้นเท้าติดพื้นไม่ได้ขยับซ้ายขยับขวาก่อนได้นะ แต่ถ้าใครไหวกด ส้นเท้าลงหาพื้นได้เลย เลือก option ที่ตัวเองไหวนะ เส้นใต้ขาได้ทำงานนะคะท่านี้เป็นท่าพักไปในตัวด้วย Downward facing dog อย่าลืมกดหัวไหล่ห่างหูนะ ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าระหว่างมือค่ะแล้ว ละวางเข่าซ้ายลงได้เลย หัวเข่าขวา อยู่หลังข้อมือขวานะคะ หัวเข่าขวา อยู่ใต้มือ ซ้าย เอ่อ มือขวา แต่ถ้าตึงมากเอาปลายเท้าเข้าชิดสะโพก ซ้ายได้เลยนะคะ แต่ถ้าไหวมีความยืดหยุ่นมากก็ปลายเท้า ขนานกับแมทเลยนะคะ หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้น หายใจออกพับตัวลงค่ะ เป็นท่านกพิราบนะ ได้แค่ไหนแค่นั้น จะรู้สึกตึงๆที่ใต้สะโพกขวาแสดงว่าถูกแล้วนะ คว่ำสะโพกทั้งสองข้างให้ขนานกันนะ วางหน้าผากได้วาง วางไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ อยู่กับลมหายใจ ที่สำคัญสะโพกสองข้างต้องขนานกันนะ ไม่ยกข้างใดข้างหนึ่งขึ้นนะ ตอนที่เราหายใจเข้าหายใจออก เหมือนเราส่งลมหายใจไปที่กล้ามเนื้อส่วนที่เกร็งตึงด้วยนะคะ จะได้ผ่อนคลายเพิ่ม ลดอาการปวดได้เพิ่มค่ะ ท่าผีเจียนนะคะ หายใจเข้าลึกๆยาวๆผ่อนคลายทุก ครั้งที่เข้าท่านะคะ แล้วค่อยๆเดินมือกลับขึ้นมาค่ะ ดึงขาไปด้านหลังดึงขา จิกขาไปด้านหลังแล้วยกสะโพกขึ้นกดส้นเท้าลง ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้าค่ะ วางราบเข่าขวาลงค่ะ เท้าอยู่หลัง ข้อมือขวา และหัวเข่าอยู่หลังข้อมือซ้ายค่ะ ดูด้านหลังกันสิ สะโพกขวา ปลายเท้าเป็นเส้นตรงกันไหมนะคะ แล้วค่อยๆคว่ำตัวหายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกพับตัวก้มลงค่ะ ได้แค่ไหนแค่นั้นค่ะ จะเหยียดแขนก็ได้หรือจะวาง ศอกลงก็ได้ แล้วเอาหน้าผากวางที่มือ สังเกตว่าหน้าอกมันจะติดกับหน้าขาเลยนะ อย่าลืมว่าต้องคว่ำสะโพกทั้งสองข้างให้ขนานกันนะ ข้างใดข้างหนึ่งยกนี้ไม่ได้ประโยชน์เลยนะคะ ท่าพีเจียนนี่ยืดทั้งตัวดีมากเลยนะคะ ลืมทำสมาธิด้วยนะระหว่างทำท่านะไม่กั้นลมหายใจนะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆใครวางหน้าผากที่พื้นได้วางไปเลยค่ะ วางไม่ถึงไม่เป็นไรวางที่ เอามือวางที่พื้นแล้วเอาหน้าผากวางที่มือได้ค่ะ หายใจเข้าค่อยๆดันตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกตวัดเท้าขวา ไปด้านหน้าเลย ประกบเท้า เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดู ประกบเท้า แล้วมือจับอุ้งเท้าค่ะ หายใจเข้าเปิดอกขึ้น หายใจออกค่อยๆพับตัวลง พับจากแกนกลางลำตัวนะคะ เอาศอกกดหน้าขาให้ติดพื้นค่ะ ระวังหน้าผากได้วางค่ะ ทุกการเคลื่อนไหวของเราทำพร้อมกับจังหวะลมหายใจนะคะ จะได้ช่วยยืด ผ่อนคลาย คลายปวดคลายเมื่อยไปด้วยในตัวนะคะ หายใจเข้าค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกปากเป่า เดี๋ยวเราจะมายืดคอกันนิดนึงนั่งขัดสมาธิสบายๆ พนมมือหรือชี้นิ้วชี้ขึ้น แบบนี้นะคะ แล้วเชยคางขึ้นค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ ประสานมือด้านหลังท้ายทอยค่ะ หายใจเข้า หายใจออกกดคางลงงอศอกเข้าหาลำตัว หรือใครจะโยกซ้ายโยกขวาช่วยได้ด้วยนะคะ หรือจะนิ่งแบบใจก็ได้ เลือกออปชันที่ตัวเองรู้สึกสบายนะคะ กดคางชิดอกได้เลย มาเลยกล้ามเนื้อต้นคอกันนะ ค่ะ ค่อยๆคลายมือออกค่ะ เอามือขวาจับบนหูซ้ายค่ะ หายใจเข้า มือซ้ายวางขยุ้มเป็นรูปถ้วยข้างลำตัว แล้วกด ศีรษะไปทางขวาค่ะ ยืดเส้นใต้คอ เส้นคอด้านซ้ายนะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เอามือซ้ายจับที่ขมับขวา หูขวา แล้วเอียงศีรษะไปทางด้านซ้ายค่ะ มือขวาขยุ้มเป็นรูปถ้วยวางไว้ข้างลำตัวนะคะ เข้ากลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้แยกขาสองข้างออกค่ะ เอาพอประมาณนะ เฟลกเท้าไว้ด้วยนะ หายใจเข้ายืดหลังตรงค่ะ เอาหมอนรองใต้สะโพกได้นะคะ ถ้าใครตึงกันไปเนาะ ใครตึงมากเอาหมอนรองใต้สะโพกนะ เฟลกปลายเท้าค่ะ ใครไปได้ยืดลำตัว เดินมือไปด้านหน้าค่ะ ทิ้งร่างกายลงไปเลย ใครไหวนะ จะได้แค่นี้ ตึงแค่ไหนเอาแค่นั้นนะ เอาพอประมาณนะคะ เอาเท่าที่ร่างกายตัวเองไหว พยายามงอศอกเข้าหาพื้นให้ได้มากที่สุด ฝืนเล็กน้อยนะ ไม่เกร็งไม่ฝืนเกินไปนะ ถ้าเจ็บไม่เอานะคะ ถอนกลับมาเลยนะ กล้ามเนื้ออักเสบไม่คุ้มกันนะคะ เกร็งปลายเท้า ด้วยตลอดเวลานะ จะได้ยืดเส้นใต้ขา หายใจเข้าค่อยๆเดินมือกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกปากเป่า มือจับต้นขา ประกบกันแล้วเอนตัวนอนลงค่ะ เราจะมาเช็คบริหารกล้ามเนื้อท้องกันนิดนึงค่ะ แขนสองข้างเหนือศีรษะเท้าชิดเข่าชิด เอาเดี๋ยวขอขยับนิดนึง ส่ง เท้าขึ้นหาเพดาน หายใจเข้า หายใจออกเราจะขึ้น ยกศีรษะขึ้นยกแขนขึ้น แล้วค่อยๆวางปลายเท้าลง หาพื้นให้ได้มากที่สุดค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กลับมาค่ะ ลดตัวลงค่ะ เหยียดขาไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้างอเข่า ขวาขึ้นมาค่ะ เฟกปลายเท้านะ กดเอามือซ้ายจับหัวเข่าขวาแล้วกด หัวเข่าแตะพื้น บิด แล้ว บิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ขวาค่ะ ถ้าหัวเข่าติดพื้นเราจะได้บริเวณเอวและหลังส่วนล่างค่ะ ถ้าไหล่ขวาเราติดพื้นจะได้ความรู้สึกยืดที่สะบักและหัวไหล่นะคะ ถ้าใครสองพื้นติดพื้นได้ จะโชคดีมากเลย ตัวยืดมากนะ เอาเท่าที่ไหวนะ เจ็บตรงไหนตึงตรงไหน เอาข้างนั้นก่อน หายใจเข้ายกกลับมาค่ะ คลายค่ะ งอเข่าซ้ายมือขวาจับเข่า หายใจเข้า หายใจออกบิดไปทางขวาค่ะ หันหน้า มองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะ เข่าติด หัวไหล่พยายามติดด้วยนะ ติดพื้นนะ เอาเท่าที่ตัวเองไหวนะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นค่ะ นอนราบค่ะสะบัดร่างกาย หงายฝ่ามือขึ้น กางขาออกประมาณ ขอบเสื่อเลยนะ หายใจเข้า หายใจออกปากเป่า หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกปากเป่า ตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะในวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ